โอเคครับก็ขอกล่าวสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม mrDARKDUM นะครับวันนี้ผมก็จะมาสุ่มหนึ่งล้านกล่องของขวัญนะครับซึ่งผมใช้เวลาฟาร์มตั้งสองอาทิตย์นะครับอ่ะไปสุ่มกันเลยดีกว่าว่าเราจะได้โกจิต้ากันเลยหรือเปล่า นะครับมาเปิดมาก็ยังไม่ได้เนาะ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับ มาครับ ไปเรื่อยๆครับ ขอให้มันออกเถอะนะขอร้องล่ะผมอุตส่าห์ฟาร์มมาตั้งสองอาทิตย์นะครับ เออถ้าไม่ออกนี่ก็ แทบจะร้องไห้นะพรุ่งนี้เกมอัปเดตแล้ว ยังไม่มานะครับ เฮ้ย มา มายัง มาไหมเอ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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  เฮีย มันมาแล้วครับมาโอ้โห มันมาโคตรไว เฮีย เอ้ย เฮ้ย ท่านผู้ชม เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว ผมแบบ เดี๋ยวผมสตันไปนะ โอ้โห เชี่ยผมไม่คิดว่ามันจะมาไวขนาดนี้นะ หมดไป หมดไปไม่กี่หมื่นเองครับไม่ถึงสี่หมื่นมั้ง ไม่ถึงห้าหมื่นด้วย เดี๋ยว โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวยูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เชี่ยล็อกก่อนเลยโอ้ยทำอะไรไม่ถูกแล้วจังหวะนี้ เชี่ย เชี่ยเอาไม่มีขึ้นชื่อขึ้นด้วยเอาไม่เป็นไร มาไหนดูสิ โอ้โหท่านผู้ชม ผมใช้ไปไม่ถึงแบบ ไม่ถึงห้าหมื่นอะ เชี่ย มันออกไวจัด แล้วผมฟาร์มมาตั้งสองอาทิตย์หนึ่งล้าน เอาที่เหลือทำอะไรอ่ะเอาสุ่มเล่นแล้วกัน <laughs> สุ่มเล่นก่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เหี้ย โอ้โห โคตรสุด มาแล้วโอ้โหผมไม่คิดว่ามันจะมาไวขนาดนี้นะ โอ้โห โอเคอ่ะ ดูที่คอลเลกชันครับนี่ได้มาแล้วเย็ดเค เชี่ย ดูสิ ไหนอ๋อนี่ จูสคอสเมติกเลย ฮะ เชี่ยทำไมมันเป็นสีแดงวะ สีแดงเข้มเหรอ เฮ้ยผมได้ shiny เหรอ เชี่ยผมได้ shiny ด้วย เชี่ย โอ้โห สุดจัด ผมได้ใจดีด้วยท่านผู้ชม วันสุดท้ายการฟาร์มสองอาทิตย์ผมไม่เสียเปล่าแล้วครับ โคตรสุด โอเค ปั้น stat เลยดีกว่า โหผมดีใจมากอะผมโอ้โหผมฟาร์มสองอาทิตย์อะ โอ้โห หายเหนื่อยเลยทีนี้ผมอะ โอ้เกมขอบคุณมากครับ เอ้ย ผมดีใจมากเออสุ่มเทรดนิดนึงแล้วกัน โมนาดออกดีนี่ฮาอีกนะ <laughs> โมนาดมาเถอะขอร้องโมนาด โมนาด โห ดูทรงน่าจะเกลือนะ อ่ะต่อเลย โมนาด โมนาด มามามา เอ้ย มามามา โมนาด โอ้โหอัพเวลก่อนแล้วกัน เดินได้บัฟนี้มาละ โอเคครับก็เป็นไงกันบ้างครับกับคลิปนี้วิดีโอในวันนี้นะครับก็เป็นคลิปแรกในช่องของผมนะครับก็อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างนะครับตัดต่ออาจจะยังไม่ดีพอนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะผมก็ไปปั้นสตรง stat มาละเป็นคามิสามช่องมาเลยนะครับ ส่วน trade ก็สุ่มไปตั้งร้อยกว่าแล้วก็ยังไม่ได้นะครับเออ กดดูสักหน่อยอ้าว เอ้ย ช้านิดนึงนะคอมกาก ครับนี่ โคตรเฟี้ยวนะครับ เออ เป็นไงกันบ้างครับโอ้โหผมนี่ ท้อเลยนะฮะ ท้อเลยล่ะ ดีใจดิเออผมดีใจมากนะครับ เออแต่ว่าเสียดายเรื่องสเตเอยเสียดายเรื่อง เทรดนิดนึงนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็จะมีคลิปต่อๆไปมาลงนะครับอันนี้ก็เป็นคลิปแรกที่ลงในรอบหลายปีเนาะ โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ